ในปัจจุบันนะครับคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเกิดขึ้นสูงมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับการพนันออนไลน์การหลอกลวงต่างๆสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดอาชญากรรมออนไลน์ได้นะครับก็คือการมีบัญชีม้าที่ใช้ในการรับโอนเงินจากผู้ถูกหลอกลวงนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ สาม นาทีกับกมคค่ะ วันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจตรีวิทยาเย็นจิต ผู้บังคับการกองคดีอาญา มาให้ความรู้กฎหมาย พระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากจะให้ท่านผู้การช่วยอธิบายความหมายอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และน้องจ๋าช่วยยกตัวอย่างคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับ สำหรับความหมายของ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้แก่ หนึ่ง การกระทำหรือพยายามกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วย การกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่ผู้กระทำผิดมีเจตนาพิเศษเพื่อฉ้อโกงกรรโชกหรือรีดเอาทรัพย์ สอง การกระทำหรือพยายามกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โดยประการที่น่าจะทำให้บุคคลอื่นเสียหาย ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินและ สาม การกระทำความผิดฐานฉ้อโกงกรรโชกหรือรีดเอาทรัพย์โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือครับ
ค่ะสำหรับตัวอย่างคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ก็ได้แก่ หนึ่ง การหลอกให้ซื้อสินค้านะคะ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าจากเกาหลีนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มือถือค่ะ สอง นะคะ การหลอกให้โอนเงินนะคะ เพื่อหารายได้จากการทำกิจกรรมค่ะ เช่น การหลอกให้สต็อกสินค้า หรือว่าการหลอกให้กดไลค์กดแชร์เพจนะคะ สาม นะคะ การหลอกให้กู้ยืมเงินแล้วไม่ได้เงินค่ะ โดยการหลอกนี้นะคะ จะหลอกในผ่านช่องทางข้อความนะคะ หรือว่าทางแอปกู้ยืมเงินค่ะ สี่ ค่ะ การหลอกให้ลงทุนในทางออนไลน์นะคะ เช่น การหลอกให้ลงทุนหุ้น หรือว่าการหลอกให้ลงทุนเหรียญคริปโตนะคะ และ ห้า ค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบการหลอกลวงที่มีมากที่สุดนะคะ ก็คือการหลอกในรูปแบบของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ค่ะ โดยผู้หลอกนะคะจะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารค่ะ แล้วหลอกให้ผู้เสียหายนะคะโอนเงินให้ค่ะ
ผู้การคะ ผู้กระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอะค่ะ ที่เขามีการโอนเงินน่ะไปยังบัญชีม้าค่ะ ในส่วนของผู้ที่รับจ้างเปิดซิมผีบัญชีม้า คนจัดหาบัญชีเนี้ยค่ะ จะผิดกฎหมายอย่างไรบ้างคะ
ครับ สำหรับผู้ที่รับจ้างเปิดซิมผีหรือบัญชีม้าจะมีความผิดตามพระราชกำหนดมาตรการ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา เก้า ซึ่งบัญญัติไว้ ห้ามมิให้ผู้ใดเปิดบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์ หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้มีเจตนาใช้เพื่อตน และห้ามให้ผู้ใดยินยอมให้ผู้คนอื่นใช้หรือยืมใช้ซิมโทรศัพท์ของตน ซึ่งอาจจะนำไปใช้ในการกระทำผิด ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับผู้ที่เป็นธุระจัดหาซิมผีหรือบัญชีม้าจะมีความผิดตามมาตราสิบและมาตราสิบเอ็ด ซึ่งบัญญัติไว้ ห้ามไม่ให้ผู้ใดเป็นธุระจัดหาโฆษณาโดยประการใดๆเพื่อให้มีการจัดซื้อหรือขายบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือซิมโทรศัพท์ซึ่งอาจก่อให้เกิดการกระทำความผิดผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงห้าปีหรือปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
น้องจ๋าคะกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ยสงสัยว่าบัญชีของตนเองเนี่ย ถูกคนร้ายเนี่ยนำไปใช้ในการกระทำความผิดเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างไรบ้างคะ
อิวค่ะผู้การคะในเบื้องต้นนะคะ ก็ให้ผู้เสียหายนะคะ แจ้งไปยังทางสถาบันการเงินหรือว่าผู้ประกอบธุรกิจนะคะ เพื่อทำการอายัดบัญชีค่ะ ค่ะ โดยมาตรา เจ็ด แห่งพระราชกำหนดดังกล่าวนะคะ เมื่อสถาบันการเงินหรือผู้ประกอบธุรกิจ ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายแล้วนะคะ ก็ให้ระงับการทำธุรกรรมไว้ทันทีเป็นการชั่วคราว เพื่อให้ผู้เสียหายร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และให้พนักงานสอบสวนดำเนินการเกี่ยวกับบัญชีดังกล่าวนะคะ ภายในระยะเวลา เจ็ด วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งความร้องทุกข์ค่ะ ค่ะสำหรับการร้องทุกข์นะคะ ในคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี้นะคะ ผู้เสียหายสามารถร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ณ สถานีตำรวจในท้องที่ใดก็ได้ทั่วราชอาณาจักร หรือร้องทุกข์ต่อกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือการร้องทุกข์ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ค่ะ
ด้วยความห่วงใยจากท่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรนะครับในเรื่องความผิดเกี่ยวกับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับในขณะนี้นะครับท่านผู้เสียหายเนี่ยสามารถร้องขอให้ธนาคารทำการอายัดบัญชีนะครับในกรณีที่ท่านถูกหลอกลวงนะครับหรือท่านเชื่อว่าบัญชีของท่านเนี่ยจะถูกใช้ในการกระทำความผิดได้สำหรับผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีม้านะครับท่านจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีอัตราโทษสูงนะครับมีโทษถึงจำคุกและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะมีการดำเนินการในการกวาดล้างนะครับผู้รับจ้างเปิดบัญชีม้าหรือผู้จัดหาบัญชีม้าอย่างจริงจังนะครับเพื่อให้อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยหมดไปครับ